ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ไม่ว่างไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ทำคลิปนะครับ วันนี้ ได้มาทำงานที่บ้านนะครับ ลากข้าวที่ตัดมาจากในนา เอามาใส่เครื่องตีที่บ้านนะครับ เครื่องนวดนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู เครื่องนวดข้าวแบบทำเองนะครับ นี่นะครับ คุณแม่บ้านกำลังซ้อมเศษข้าวอยู่นะครับ ตีเศษข้าวให้มันหลุดนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องนวดข้าวแบบครัวเรือนนะครับ ที่ทำเองนะครับ ก็ทำมาหลายปีละ ห้าหกปีแล้ว แต่ไม่ค่อยได้ลงวิดีโอนะครับ วันนี้ก็จะลงวิดีโอให้ดู ตัวนี้เป็นเครื่อง Big Honda นะครับ ห้าแรงครึ่ง แล้วนี่ก็เป็นเครื่องนวดนะครับ ทำมาจากถังร้อยลิตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ฟันที่ใช้ตีนะครับ ใช้ตีเมล็ดข้าวนะครับ เวลาสตาร์ทมันก็จะหมุนไปด้านนี้นะครับ แล้วก็เม็ดข้าวก็จะ ร่วงลงมาตามนี้นะครับ ลงในกระบะปูนนะครับ แล้วเราก็เอามาเป่ากากออกอีกทีนะครับ นี่ครับ ข้าวที่ตัดมาจากในนานะครับ เดี๋ยวก็จะ สาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เครื่องทำงานยังไงนะครับ ครับเพื่อนๆจะได้เห็นของจริงเลยนะครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ สำหรับใช้ในครัวเรือนนะครับไม่ต้องไปหาจ้างรถ เกี่ยวนวดนะครับเล็กๆน้อยๆไร่สองไร่สามไร่ก็ทำเองนะครับเพื่อ ประหยัดต้นทุนนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ